สวัสดีค่ะพี่น้อง เข้าสวนหน่อไม้กับบ่าวออบค่ะมื้อนี้
หลายคักน้องใหม่ เงาไว้ฝนตก
นี่ค่ะ หน่อไม้ไผ่เลี้ยง คือเก่า เอาออบปาดเอาเลยต้น
เอาเลยติ
เอาเลย เอามีดเสียบเข้าไปเออ เดี๋ยวสองหน่อหนึ่ง
เนาะกำลังขึ้น
ฝนตกเนาะวันนี้อัน ซุ่มซุ่มนอที่ขึ้นมาแล้วมันก็ยาวไว้ นอที่กำลังอยากออกอีกก็หลาย ไป พี่น้อง นี่ เก็บมาได้ เครื่องเข่งแล้วค่ะ รอบก่อนเอ็มเข็นบ่ไหวเอ็มหนักรอบนี้ก็เลยให้บ่ออกมาซอย อันก็ว่าให้มาซอยเข็นรถเข็นนะคะพี่น้องบัดนี้เอ็มตัดมาเครื่องสวนบัดนี้ก็เมียก็เลยเปลี่ยนกันตัดกับบ่ออบนะคะ หักเอาเลยออบน้อยยาวๆ พี่น้องเพิ่นอยากฟังเสียงหักหน่อไม้จ้ะ นี่เบิ่งก่อนนี่ อ้า เพี่ย มันขึ้น แน่นกันอยู่พี่ แน่นเอียดเลย ออบมาสับก่อนนี่ให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งแหน่ บ่แม่นสับหักเอา หักแล้วก็เอามีด ปาดเอานะคะคุณ คุณน่ะ เจ้าจักนอ
อันนี้
เงามันสิขาดต้น อืมสุดยอด นอใหญ่ครับพี่น้อง หมดกระหลาย ไอ้จักนอน่ะ หานอเห็นบ่อันเด้นอหนึ่งเสียบเอาเลย
งอนี้ ขึ้นน้อยเดียวนะเอาดิ
อืม ไปก็ให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งนะ คุณน่ะกอเดียว
ซ้ำเขียนมันนอน
นอบางอย่างใหญ่เลย ไป
นิ้วเขียน
เดี๋ยวห้องสิบ่แล้วไง มื้อนี้เขามาเอาตอนเช้าพี่น้อง เดี๋ยว ข้าวเดียวมันก็ยาวไว้เนาะมันก็เป็นขอ อันเอาออกแล้วก็มาหักถิ่มข้างนอกพี่น้องเดี๋ยวอัน ตอมันสิยาว ถ้าตอมันยาวแล้วมันเกิดแหนงคักเด้อค่ะ ไว้หันก้อนออกเดี๋ยวจังมัดซับมัดแต่งออกเอาหักให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งรัวๆโลด เดี๋ยวดิน้อยหน่อยอยู่ข้างหลังนี่เอาออกแล้วนี่ หาลังกอมันก็งามหาลังกอมันก็ น้อยๆ พี่กอหนึ่ง ทั้งพี่ก็น้อยใหญ่คือกัน เมื่อคืนฝนตกแห้งพี่น้อง ตก แค่ตีสองตีสามบอก
ช่วงนี้แหละ
ประมาณนี้แหละเนาะเด็กแหนงเอาละ เดี๋ยว มึงมึงก่อนนี่ ก่อนนี่มันกำลังขึ้นคุณน่ะ บ่ทันได้พอเก็บดอกแต่สิแม่นเอาได้ก็สินอเดียวพุ่นน่ะทางพี่ก็มีหลายคือกัน เออแต่สะอ่อนเนาะ พุ่นน่ะแน่นกันอยู่แม่ออบ
อืม
อืม แหนงก็หักมาหลด หอดยามนั่นแล้วแบบ มันนั่น มันแตก มันแตกแล้วมันก่อหก แล้วมันสับน้อยยาก เพียบพี่น้อง ถ่ายให้เบิ่ง ก็สิถ่ายบ่จบสวนดอกเนาะค่ะเพราะว่าเอ็มก็สิฟ้าวหักเอา สิไปธุระข้างหน้าอยู่แหมพี่น้องเดี๋ยวให้มื้อใดยายล้ำแล้วหยุดดีๆก่อนเอ็นหยุดทำงานดีๆก่อนเอ็มสิพาพี่น้องมาถ่ายเบิ่งคักๆเอามือบัดไปบังกล้อง นี่เดี๋ยวเอานอนนี่ก่อน มันเหลืออีกหลายเติบ เอ็มยานมันนั่นบ่แล้วง่ายนะ คุณ อุ้ย สะอ่อน เอ็มก็เลยสิเดี๋ยวหักซอยกันกับบ่าวออบ อืม คุณน่ะแหนงมันก็ขึ้นหลาย ได้บ่ทางนี้ อืม หักกองไว้เมื่อกี้ กองเอเล่เอาพี่น้อง มื้อนี้ ก็สิ ให้เบิ่งสันๆเท่านี้เนาะค่ะ เดี๋ยวเอ็มสิฝ้าวหักน้องใหม่กับบ่ออบก่อน มันนั่นย่านมันสวยคักไหมจ้า นี่ล่ะบรรยากาศสวนหน่อไม้คือเก่าเดี๋ยวมื้อหน้าว่างๆเอ็มสิมาถ่ายให้เบิ่งยาวๆเด้อจ้ามื้อนี้ก็เอาไว้เท่านี้เนาะพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ หลายขัดเข้ามา
ล้นเข่งแล้ว เบิดไปทางคุณ
ไปแล้ว มันหน่อยๆได้เข่งนี่ก็เลย มาหน่อยน้อยไง